เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอ้าใครเห็นชอบโอนทันทีนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับแป๊ะนอนดึกอีกแล้ว แป๊ะนอนดึกแห่งแป๊ะรถบ้าน ที่นี่สถานีรถสวย เราขายเฉพาะรถสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงรถสวยด้วย เลขสวยด้วยนะครับ เราจะมาพูดถึงเลข เก้า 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 นี่เลย เอาเป็นเลข เก้า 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 วันนี้เราพูดเลข เก้าเก้า แล้วก็ขายในราคา เก้าเก้าเก้า นี่เหมือนกันด้วยอะ เราจะมาพูดถึงรถ CRV ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ไม่ใช่รถหายาก CRV ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ นี่เลย นี่เลยครับ เป็นรถครอบครัวในยุคนั้นเนี่ยเป็นรถขับสี่เนี่ยผมได้มายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ชง ยังไม่ได้บิ้วชงอะไรเลยนะครับ มาสภาพอย่างนี้เลยให้ดูก่อนนะครับ ส่วนถ้าใครจับจองแล้วผมค่อยเข้าสปาให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่เลยครับ ภายในก็จะกว้างขวางอย่างนี้ เปิดประตูเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ยครับ ตู้กับข้าวเนี่ยครับ เปิดแบบตู้กับข้าวเท่ๆอย่างนี้เลยครับอ่า นี่ครับ ปิดเข้าไป โอเค อ่ะสวยๆแบบนี้เลยมาริ้วรอยบ้างในการใช้งานนะครับ แต่ผมว่าผมจะไปแบบนี้เลยนะครับ เบาะกำมะหยี่เดิมๆเลยนะครับ เดิมๆจากเนี่ยโรงงานมาอย่างนี้เลย นี่คือรับมาจากลูกค้าแบบนี้นะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับนี่ผมแค่เช็ดๆถูๆแล้วก็เอารีบเอามาลงให้ เอฟ ซี ดูก่อนเลยนะครับเนี่ยครับคนขับมีลูกเล็กเด็กแดงอยู่อยู่ตรงโน้นอยากเดินมากอดมาหอมแก้มคุณพ่อง่ายๆนิดเดียวเองครับดูครับอ่าดูครับ เดินทะลุได้ถึงกันหมดเลยนี่ครับ นี่คือช่องว่างไม่มีไม่มีอะไรมากั้นเลยครับ จากลูกหลานอยู่ฝั่งโน้นอยากมันจะมาหาคุณแม่ตรงนี้ก็เดินข้ามมาได้เลยนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ขับสี่ตัวนี้มีเกียร์อัตโนมัติอย่างเดียวไม่มีเกียร์ดานะครับ ในบ้านเราเราดูเครื่องยนต์กันอ่าเครื่องยนต์น่าใช้ไหมขนาดไหน เพราะรถรถตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน เครื่องยนต์ค่อนข้างจะแรงนะครับ ส่วนใหญ่จะมีหลายๆคันที่ไปติดก๊าซนะครับ แต่รถคันนี้ไม่เคยดมก๊าซนะครับเนี่ยไม่เคยดมก๊าซเลยเนี่ยครับน่าจะมีซีลยางฝาวาล์วนิดนึงนะครับ อันนี้เปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวผมเรียบร้อยแล้วผมเปลี่ยนซีลยางฝาวาล์วมีน้ำมันเครื่องซึมๆนิดนึงอ่าอันนี้เปลี่ยนนะครับ โดยรวมรถเดิมอ่าแต่รถปีขนาดนี้ก็เก็บสีกันมาบ้างเครื่องของเก่าเก็บมาแล้วบ้างนะครับรถแต่รถเดิมนะครับรถไม่มีหนักไม่มีหนักนะไม่มีอ่ามีเคยแกะฝามาแล้วนะครับทำสีอันนี้มีแกะฝากระโปรงโดนแกะอยู่นะครับอ่า CRV ตัวที่ยอดนิยมที่สุดในตอนนั้นที่คนอยากได้มากที่สุดขับไปไหนหล่อเท่ที่สุด ตอนนี้คุณเท่ๆได้ด้วยตัวเลขนี้ครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอ้าใครเห็นชอบโอนทันทีนะครับ ผมให้สิทธิ์โอนคนคนแรกนะครับ ไม่งั้น มันจะไม่ทันไม่ทันไม่ทันอีกนะครับ เอาเลย